สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะชวนไป hang out แบบชิคๆกันหน่อยนะคะ ที่ Warehouse 30 ซึ่งเป็นคอมมูนิตี้และ Creative Space สุดสร้างสรรค์ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แฮงเอาท์สำหรับคนยุคใหม่ในย่านเจริญกรุงนี่เองค่ะ Warehouse 30 ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง 30 ซึ่งที่นี่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของคุณดวงฤทธิ์ บุนนาค สถาปนิกนักออกแบบและอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย ที่ได้เนรมิตโกดังเก่า ให้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์และแหล่งแฮงเอาท์สุดเก๋ ที่ประกอบไปด้วยคาเฟ่ ร้านอาหาร ร้านขายสินค้าหลากหลายประเภท และแฟชั่น แหล่งเสพงานศิลปะและ art gallery ค่ะ Warehouse 30 ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ตอบสนองกิจกรรมและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมสมัยเก่ากับสมัยใหม่ ที่เข้ากันได้อย่างลงตัว ภายในคอมมูนิตี้นี้จะถูกแบ่งออกเป็น 8 โกดัง ซึ่งแต่ละโกดังนั้นมีคาแรคเตอร์แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็น Aurum Gallery ซึ่งจะเป็น art gallery ที่รวบรวมงานศิลปะแนว Contemporary Art Urban Art และ Street Art จากศิลปินมากฝีมือทั่วโลกเลยทีเดียวล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังมีคาเฟ่บรรยากาศแบบชิคๆ ให้เรานั่งจิบกาแฟแบบชิลๆ อย่าง Coffee Roaster by Li-bra-ry โดยภายในร้านบรรยากาศน่านั่งตกแต่งด้วยโทนสีดำดูเคร่งขรึม ภายในร้านมีเครื่องคั่วกาแฟเอง เราสามารถซื้อเมล็ดกาแฟติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้ด้วยนะคะ และในโซนด้านในสุดของคาเฟ่ก็ยังมีร้านขายเสื้อผ้าสินค้าแฮนด์เมด เครื่องประดับตกแต่งดีไซน์เก๋ๆให้เลือกช็อปอีกด้วยล่ะค่ะ Warehouse 30 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แฮงเอาท์และพื้นที่สร้างสรรค์เจ๋งๆ และเป็นคอมมูนิตี้สำหรับคนยุคใหม่ ที่ทำให้ย่านเจริญกรุงมีสีสันขึ้นมาก สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่แฮงเอาท์ นั่งชิลหรือนั่งทำงานกันอยู่แล้วก็ อย่าลืมลองแวะมาสัมผัสบรรยากาศเก๋ๆของ Creative Space เจ๋งๆ แห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ Warehouse 30 จะเปิดให้บริการทุกวันเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม การเดินทางมาที่นี่โดย BTS ให้ลงที่สถานีสะพานตากสิน แล้วจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ หรือถ้าเดินก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาที หรือถ้านั่งรถเมล์มาก็ลงป้ายไปรษณีย์กลางบางรักค่ะ ถ้าขับรถยนต์ส่วนตัวมาที่นี่ก็จะมีบริการที่จอดรถด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ